ตอนนี้ก็ กิน เขาเรียกว่าอะไรวะ
เอาขาดไอ้เหี้ย
เรียกว่า ก่อนเดินทางครับ
ไอ้เหี้ยตังค์มึงจ่ายมันด้วยไอ้สัตว์
ไม่จ่าย
ตังค์เท่าไหร่
แต่ว่าเดี๋ยวเรามอเตอร์ไซค์คันเดิมโอเคป่ะเพื่อน
โอเคโอเค
โอเคป่ะ
ไอ้นี่ก่อนไปถ่ายอยู่
ไปก่อร้านเปล่า
ก็ เจอที่นู่น
เดี๋ยว
ไปเกาะล้านไหม
เดี๋ยวพวกมันโดนเนี่ย
กูแม่งเจอแน่ยิงด้วยไอ้สัตว์
ยิ้มหวานเลย ตังค์มาเท่าไหร่นะ
ครับ
หนาไหมเงิน
200เหี้ย
ตังหนา
แก้วมาแก้วมาเรือแดงนะ ให้มันล้านกับ มึงเอาหัวกูให้
เปิดคลิปดิเปิดคลิปดิ
ข้างบนมาก
ทำยังไงวิดีโอ
เอาใหม่
วิดีโอ ตอนนี้
สวัสดี อยู่พัทยา
เงียนโว้ย
เงียนจริงๆ
ร้องเพลงร้องเพลง
จะไปขึ้นเรือจะไปขึ้นเรือแล้วนะ
จากการที่ไม่ได้อัพมานาน
อีโอมคุยตุยเป่าคุยกับคุยเป่าแต่ พี่บอกว่ามันดีแท้ พี่เป่าแต่ยี่อมคุยตุย
ใครได้ชมคลิปนี้อย่าลืมไปดูเฟซของพี่เวีย NKP
เงียนเว้ยเงียนจริง
ๆพูดหน่อยไอเวียพูดให้มาร้านกับกล้องอ่ะ
อากาศก็ ชิวๆไม่กลัวอยู่แล้วแดด
แต่มึงทาครีมไปหนาอยู่แล้ว
เต็มที่ไม่กลัวอยู่แล้ว มาทะเลกลัวแดดมาทำไมจริงเปล่า
ไอ้ผู้ถ่ายกูบ้างเนี่ย
เมื่อกี้มึงทาอะไร
นี่ตัวกูไม่ทาเลยตัวไม่ทาเลย
เดี๋ยวกูบอกเพื่อนกูต่อย
เร็วเดี๋ยวเรือออกเว้ย
อ้าวเฮ้ยไหนฉันรู้ดีเหรอเฮ้ย
มึงโอเคป่าวะ มึงโอเคป่าวะเห็นสิวไหมเนี่ย
ถ่ายอะไรเหรอ ถ่ายอะไรเหรอ ถ่ายเหรอ ถ่ายเหรอ จะเก็บเอาไว้ข้างกายก็คงรู้โดยไปมันฉัน
นี่ก่อนนะแล้วอายใครทำไมอ่ะ
มิกวันนี้เอาหลาย episode
เดี๋ยวกลัวลงให้
ตลกเลย
อยู่
นี่ก็ถ่ายไอ้เหี้ยไอ้ถ่ายไอ้สัส
อาจจะดีแต่ชีวิตเราต้องอยู่แค่ นั้น และแค่นั้นแน่
เหี้ยวะเนี่ย
แต่เมื่อมีบางสิ่งที่เรียกว่ารักมา
ยังไม่หยุดนะครับ
อย่าให้เธอ
ยังไม่หยุดอีกเหรอ
ให้เธอเจอใครที่ดีกว่าฉัน
ไอ้เหี้ยยัง
ไม่หยุดดิ และของเรามันเป็นไปไม่ได้ และ หัวใจเธอเหลือสักเพียงใด
แม้ ฉันไม่อาจหยุดเธอไว้ แต่ก่อนจะจากไป ช่วยแกบอกรักฉันหน่อย
นี่คืออาการของคนฟินนะครับ ฟินการร้องเพลง
กลายเป็นแบบนี้
เอาที่ทำได้นะแต่หมูแบ่งมา เดี๋ยวค่อยเอาหมูนี้ทอด
ไม่มี ที่เธอหลอก แยกไม่ออกจะ
เดี๋ยวกูร้องท่อนฮุกนะร้องเพลงท่อนฮุก
ใครที่ควรเดินเดินเริ่มไม่แน่ใจ ร้อนเนี่ย ไม่รู้ตัว
เธอใช้เพียงคำพูดไม่กี่คำ
ทำให้คนใจง่ายต้องได้ใจ มา
ลงกันเธอแล้วทำไงได้ ทนตัวแต่ใจมันไม่ยอมห่าง ลงกันเธอแล้วต้อง
ออกเองนี่
ไอ้เหี้ยเย็นละ ดูบุหรี่โอ้ยคนไม่ได้
สวัสดีครับแม่ง
สวัสดีครับคุณเวียครับนี่คือหมูย่างนะครับที่เราได้หั่นทำกันเองนะครับ เชฟไผ่ครับคุณกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ก็หั่นหมูอยู่นะครับผม
จะมาทำเมนูแล้วในวันนี้
ผัดพริกแกงครับผม
ผัดพริกแกงหมูนะครับโอ้โหน่ารับประทาน
คุณชาคิดครับคุณชาคิด
เฟซบุ๊กเพื่อนประธานวันนี้ประธานใหญ่ครับเห็นประธานไหมครับ
เชฟ
แอร์ครับ
เชฟหมิง
คุณไปครับเลยทำอะไรอยู่นะครับ
เคยแดกหมู
แล้วแต่มือ
โคท้าชิงไหมเหรอ
เหมือนเด็กอะว่า
มีปัญหา
ไม่ไหว
หนีเมียมาครับ
เฮีย ก็เฮีย ก็
สวัสดีครับผมมิกอัครพงษ์อามาตย์พลครับและเพื่อน NKP ทุกคนนะครับ
ทำไมทำไม
นั่นเลย อีกระถางเลย
แด่
วันนี้เราอยู่ที่เกาะล้านนะครับและบ้านที่เรามาพักนั่นก็คือหมู่บ้านคนเกาะนั่นเองซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ตกเย็นแล้วท้องนั่นก็เริ่มหิวแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องบอกว่าเมนูอาหารจัดเต็มเป็นพิเศษอย่างแน่นอนเพราะมีเมนูหลากถึงขั้นตอนที่เราจะมาแนะนำเมนูอาหารกันในวันนี้แล้วนะจ๊ะอย่างแรกซูมา นี่คือหมูอะไร
หมูไม่สุก
หมูไม่สุกนะฮะทำไมถึงหมูไม่สุก
ไอ้เหี้ยแล้วมึงก็ดูดิเนี่ยก็หมูมีเดียมไอ้เหี้ยแม่งแดงมีเดียมไอ้สัตว์แดงกับสเต็กเนี่ย
นายประพันธ์เลยนายประพันธ์
ต้องบอกว่ารสชาตินี่ไม่ธรรมดามากกลมกล่อม เรื่องต่อไปฮะอย่างที่สองหมูน่ากินมากๆเลยฮะนั่นก็คือปลาหมึก
เดวิโจนครับ
ปลาหมึก
ปลาหมึกเหี้ยอะไร
หมึกเหี้ยนะฮะอ๋อไม่ใช่เขาบอกว่าเป็นปลาหมึกเดวิโจนนะฮะ
แห่งทอทุงก้า
ต้องบอกว่าน่ากินนะ
ข้าขอปลดปล่อยใจ
หอมว่ะ เอาละ
พูดอย่าง
อย่างที่สามเดี๋ยวให้ แขก present หน่อยเร็ว
หอยอะไร
อันนี้ก็เป็นหอยแมงภู่
กูรู้อันนั้นแหละกูรู้
เขารู้ว่าบอกว่ามันหอยแมงภู่เว้ย
ไม่มันเป็นชื่ออาหาร
หอยนิวซีแลนด์ป่ะ
ขึ้นหน้าดิ
หูแมงห้อย
ก็เป็นหอย
หัวแมงห้อย
หูแมงห้อย
หัวแมงห้อย
หึงๆอยู่เหมือนกันอะ
อะไรหึงอะไรหึง
หอยเม้นนะ
กินหอยกินหอยหอยแมงห้อยครับหอยแมงห้อยหัวคู่
หอยแมงผู้หัวคุยคู่หัวขวด
โอ้โหเนี่ย
เฮ้ย
ถ่ายทอดไหมอะไรไอ้เดี๋ยวจับแมวอาหาร
เวลากินครับเวลากิน
โอ้โหเวลา
นี่ตากล้อง
จะได้รู้ว่าอร่อยจริงหรือเปล่า
นี่อันนี้ตรงไหนมันจะมีอะไรนะใหญ่
อย่างแรกแหกหอย แหกหอย
นี่ไม่ใช่
แล้วนี่คืออะไรครับ
โอ้โหเอาต่อเลย
แล้วก็
น้ำจิ้มไม่ใส่
ต้องบอกว่าเมนูสุดยอดตอนต่อไปนี้นะฮะเมนูไฮไลท์
ไหหลำ
ซูมมาซูมมาซูมมา
ไฮไลท์แต่ไม่ไหหลำ แล้วก็ไม่หำไหลด้วย
ตอนนี้กะเพราอะไรนะครับกะเพราน้ำมัน นี่มันก็ดูเลย เฮีย เอาไปทอดไก่ได้อีกเลย
ไม่มันมีขวดเปล่า ไอ้เหี้ยไปเลยไอ้สัส
เล่นเล่นเล่น
เร็ว โอ้ยมิกมึงพูดช้าพูดสัตว์
แดกสามที
แดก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 
เล่น3 ที
แล้ว
โอ้ยเยี่ยรอหอยเนี่ย
เขาคนนี้เราคงไม่มีจานกินข้าว
ครับผม
ล้างแต่จานไอ้ทั้งวัน
มันเป็นเวร
วันนี้วันอะไร
พฤหัส
เวรใคร
เวรกู
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อันนี้แต่งตัวทะเลนี่แต่งตัวทะเล
นี่แต่งตัวทะเล อันนี้จะไปตีมไปไหนไปทะเล
เชี่ย
ไอ้แบ๊วทำเชฟไปดิชุดเชฟอ่ะ
ชอบเฟี้ยวเฟี้ยวไอ้เหี้ย
โคตรเฟี้ยวเลยชุดเชฟอ่ะ เดินเดินเดินไปให้แขกดูดิ แขกดูชุดเชฟดู
แขกดูชุดเชฟ
มึงจะบอกว่าไม่ต้องพอมึงเมื่อกี้น่ะสวยแล้วเออมาเดิน
ไปไหน อะไร นี่ใครอยากได้คืออะไร อ๋อ
สวัสดีครับทัวร์ไหมครับ อันนี้แขก
อะไร
สวัสดีครับ
กลับแล้วกลับบ้านตอนนี้ก็
สวัสดีครับทัวร์ไหมครับ
พัทยา
ไอ้แมวพูดเลยดิโอ้โห พูดหน่อยสิ
สวัสดีครับทัวร์ไหมครับ
ใช่ไม่ออกเลยครับ
สวัสดีครับผมไม่เอาทัวร์ครับ
อะไร อะไร อะไรแมว
เฮ้ยเหี้ยมึงรู้จักเชฟเปล่ามิสเตอร์ไลน์ ไลน์เต็มเลย
อะไร หาเรื่อง
อะไรเนี่ย อะ นี่เดินมันหาไม่ได้หน่อย
เอาเวีย
ครับ
อะไร ไอ้สัตว์
เหี้ยดำอีกแล้วกลัวเดี๋ยวกูโดนเพื่อนต่อย เหี้ย ถามเหี้ยอะไรร้อนไอ้เหี้ย